สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถนะคะ เรามารู้จักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราทุกคนก็คุ้นเคยนะคะ ที่เราเรียกว่ากุ้ยช่าย หรือเรียกว่า Chinese chive นะคะ กุ้ยช่ายก็เป็นพี่น้องกันกับกระเทียมนะคะ หรือหอมใหญ่ หอมเล็ก หรือหอมแดงก็เหมือนกันหมดนะคะ ก็เป็นพืชในวงเดียวกันนะคะ แล้ววันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องกุ้ยช่ายคืออะไร ก็จะเห็นว่ามีข่าวมีคลิปมีอะไรเยอะแยะไปหมดว่ากุ้ยช่ายนั้นสามารถสลายนิ่วหรือขับปัสสาวะได้นะคะ มีข้อเท็จจริงอย่างไรนะคะ วันนี้เรามาคุยกันนะคะ ก็ขอตอบตรงนี้นิดนึงละกันนะคะว่าเรื่องของกุ้ยช่ายกับนิ่วการขับปัสสาวะนั้น ยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เลยที่จะสนับสนุนนะคะ ข้อมูลภูมิปัญญาตรงนี้นะคะ แต่ว่ากุ้ยช่ายก็ยังมีประโยชน์มากมายเลยนะคะพืชตระกูลนี้นะคะก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ สารกลุ่มนี้ที่มีกลิ่นเนี่ยค่ะเรียกว่าอะลิซินหรือไทโอนะคะ ก็คือมีซัลเฟอร์อยู่ในโมเลกุลนั่นเอง จะเห็นว่าในกระเทียมนั้นก็จะมีสารอะลิซินค่อนข้างเยอะกว่าพืชที่อยู่ในวงเดียวกันตรงนี้ ก็เลยจะเห็นว่ามีการเอามาใช้ประโยชน์มากมายในการลดคอเลสเตอรอลบ้างนะคะ ช่วยทำให้เลือดไม่แข็งตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่มีปัญหาเลือดแข็งตัวนะคะ ก็อาจจะมีการทานกระเทียมตรงนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่กุ้ยช่ายเองก็มีสารเหล่านี้เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันในใบกุ้ยช่ายเนี่ยก็มีฟอสฟอรัสอยู่เยอะมากนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราเหมือนกัน ถามว่าแล้วงานวิจัยของกุ้ยช่ายมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับสารอะริซินที่มีอยู่นะคะ และสารกลุ่มนี้นั้นเราก็พบว่าขึ้นอยู่กับถิ่นที่ปลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกที่ของกุ้ยช่ายจะมีสารอะริซินเท่ากันหมด ไม่ใช่นะคะ ในที่วันนี้ที่โต๊ะที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็น เอ๊ะ ทำไมมีกุ้ยช่ายสองสีนะคะ คือที่มีสีเขียวกับสีขาว จริงๆแล้วมันก็คือพืชต้นเดียวกันนั่นเองนะคะ แต่ต่างกันที่กระบวนการในการปลูก กุ้ยช่ายขาวนั้นได้จากการที่เราปลูกกุ้ยช่ายเนี่ยแหละค่ะ แต่เราจะภาชนะทึบแสงนะคะไปคุมต้นเอาไว้นะคะ พืชก็จะไม่สร้างคลอโรฟิลล์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าสีก็จะออกขาวไม่มีคลอโรฟิลล์ หลายๆคนอาจจะชอบบริโภคกุ้ยช่ายขาวมากกว่ากุ้ยช่ายเขียวนะคะ ถามว่าประโยชน์ต่างกันไหม สารที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่กุ้ยช่ายขาวนั้นจะไม่มีคลอโรฟิลล์อยู่ ซึ่งสารคลอโรฟิลล์ก็มีหลาย paper นะคะหรืองานวิจัยที่ว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ไม่รู้สึกเหม็นเขียวกับคลอโรฟิลล์แล้ว ก็รับประทานกุ้ยช่ายเขียวดีกว่านะคะ ก็จะเป็นประโยชน์มากกว่า ถามว่ากุ้ยช่ายนั้นรับประทานมากๆเป็นโทษไหมนะคะก็อันนี้มีงานวิจัยว่าในการรับประทานในปริมาณที่เรารับประทานอยู่นั้นไม่ก่อเกิดโทษหรือเป็นพิษต่อตับและไตทั้งนั้นก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่รับประทานแล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกายด้วยนะคะมีหลายงานวิจัยที่จะพูดถึงกุ้ยช่ายในเรื่องของที่เรียกว่าสุดยอดเลยเหมือนกันนะก็คือสมรรถภาพทางเพศนะคะเขาก็บอกว่าการรับประทานกุ้ยช่ายเนี่ยจะช่วยทำให้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยดีขึ้นแต่อันนี้เป็นงานวิจัยที่ยังอยู่ในสัตว์ทดลองนะคะในหนูอยู่นอกจากการรับประทานกุ้ยช่ายในลักษณะที่รับประทานทั้งหมดของพืชและมาประกอบอาหารก็มีงานวิจัยพบว่าการทำน้ำคั้นนะคะจากกุ้ยช่ายเนี่ยค่ะเอาไปปั่นนะคะแล้วก็บีบเป็นน้ำคั้นมามีงานวิจัยในสัตว์ทดลองพบว่าสามารถที่จะช่วยทำให้ปอดที่อักเสบเนี่ยค่ะนะคะมีอาการที่ดีขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะพิจารณานะคะในกรณีของคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องแอสมาหรือเป็นหอบหืดนะคะการรับประทานน้ำคั้นของกุ้ยช่ายนะคะอาจจะก่อเกิดประโยชน์ตรงนี้ได้บ้างแต่งานวิจัยนี้ยังอยู่ในสัตว์ทดลองนะคะสรุปนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องกุ้ยช่ายนะคะก็จะเห็นว่ากุ้ยช่ายก็เป็นพืชในตระกูลเดียวกับกระเทียมและหอมซึ่งก็มีประโยชน์กับสุขภาพนะคะเนื่องจากเขาเองก็มีสารกลุ่มที่เราเรียกว่าอะลิซินสารที่มีซัลเฟอร์อยู่ในโมเลกุลนะคะก็อาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะอย่าไปรังเกียจเขาเลยนะคะแต่เขาจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของต่างๆของอะลิซินเช่นลดไขมันในเลือดนะคะฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากซึ่งงานวิจัยของกุ้ยช่ายที่รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือเรื่องการที่ปอดอักเสบนะคะในผู้ป่วยที่อาจจะเป็นแอสมาหรือว่าเป็นหอบหืดนะคะถ้าเรารับประทานในในปริมาณที่เหมาะสมนะคะการเป็นอาหารนะคะหรือน้ำดื่มอย่างเงี้ยค่ะก็จะก่อเกิดประโยชน์นะคะมากกว่าที่จะก่อเกิดโทษค่ะสำหรับกุ้ยช่ายนะคะ